ง่วงไหม
ข้าวปุ้นซาวอีกแล้วนะคะ
ได้นะคะ มาแล้วง่วงไหม ได้
วันนี้แก้มืออีกรอบหนึ่ง ไม่รู้จะกินอะไรนะคะเราก็
เราจะได้ชุดใหม่เหรอพี่กุหลาบ
กุหลาบมารับหน่อย
ง่ายๆเลยข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ายั่ว
โอเค อันนี้โดนแจ้งนะคะ
ๆอยากจะลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าก็ขาดโซเดียมขาดปลาร้าขาดชูรสไม่ได้
แจ้งอะไร ใครจะมาแจ้ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจนะคะ
แจ้งพี่
ส่งโลให้แล้ว
โมเชียหนูไป ผมขอเปลี่ยนรองเท้าแป๊บนึง
อืม อร่อยมาก
ได้
ทำไมมันรองเท้าชอบวากอะมันชอบเข้ารองเท้า
วันนี้จะแต่งตัวเป็นรันไหมกุหลาบ
ข้าวปุ้นซาว
อะไรคะ
รู้จักรู้จักรันไหม
แซ่บๆ
ร้านเลย
โมริโมริรัน
โมลีรันอะ
คืออะไร
อืม
อันนี้แต่งตัวชุดใหม่
อ่ะถามเบนโตดิ
ในแนว
อะไรนะ
เอออย่าเพิ่งไปรอหนูด้วย
วันนี้กุหลาบจะแต่งตัวเป็นโมลีรันนะเบนโต
บอกแล้ววิ่งมา
กินกับผักลวกนะคะม้วนแบบ
อยู่
ม้วนคำโตๆ
ไปวิ่งมามันมีด้วย
ใช้ช้อน
คืออะไรวะ
ทรงทรงผมอะ
ช้อน
เออโคนนั้นยังแต่งได้เลย
ใช้ช้อนไม่อร่อย เท่ากับใช้มือ
อ๋อ อ๋อโอเคมีหมดแบบนะ
ใช่คนนั้น
ตลก อุ้ยโลโก้ฮาร์ฟสวยนะแต่มันทับกันหรือเปล่าเนี่ยฮาร์ฟซิตี้ประกาศ
อันนี้ตั้งแต่เขาอัปเดตมาเวลาเราจะเปลี่ยนที่นั่งบนรถนี่มันทำไม่ได้แล้วนะกดตัวไอ
เฮ็ดงานมาเหนื่อยๆมากินอะไรเผ็ดๆ
ใช่มันจะทำไม่ได้ ต้องถามเลย
หน่อยอ่ะ
หน่อยจริง คือเปลี่ยนรองเท้าเสร็จก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมนะกุหลาบ
เผ็ดๆแซ่บๆ
โมลีรันโมลีรัน
ไม่เอาหนูเตะต่อยไม่เป็น เอา โมย
เป็นอันนี้ไหมเป็นอันนี้ไหมชื่ออะไรนะ อีกคนนึงอ่ะที่มันโดนยาย่อส่วนอ่ะ
ไม่เอาจะไม่
ผมสั้นๆน้ำตาเออไฮบาระ
ไอบาระ
ไม่เอา ไม่เอาเป็นอาสนะ
เออพอแอดใหญ่มาก
อาซึนะ
ฮะ
ซอสอาร์ตเหรอ
อาชื่อนะซอสอาร์ตหรอ
รู้จักกันไม่หมด
งั้นพี่เป็นคิริโตะได้ไหม กูว่าแล้ว
อุ้ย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 
อย่าว่า Starburst Stream อ่ะ ไม่พี่เป็นสนธยานี่แหละครับพี่เป็นสนธยานี่แหละ
โกงเกินอ่ะ อืม
เราพี่ตรง มาทำดูนะ
ก็หมดอีกแล้ว
อันนี้เราเน้นกินนะคะไม่เน้นพูด เราพูดไม่เก่งเนาะ
ทักหาบิ๊กก่อน ว่าเดินทักหาบิ๊กก่อน คือเขาทำไมต้องลบแชทฝั่งซ้ายไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่นะคะโอ๊ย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 คอมกระชากมาก เกิดเพราะอะไรอีกแล้ว คือมีผู้คนอยู่ตรงนี้จำนวนมากเหรอคะ
อืมอืม เกือบตาบอด
มาแล้ว
โอเค พาไปโรงพยาบาลเนี่ย พาไปโรงพยาบาลด้วย แล้วคือเราจะออกดีซีไหมตอนนี้หรือยังไง
ได้
เดี๋ยวให้ชงเล่นก่อน
พักพักพัก
พักอะไร
พัก ได้เยอะแล้วมั้ง พอแล้ว
ไม่ต้องแอบยิ้มนะไม่ต้องแอบยิ้ม
ขอบคุณโนเนะค่ะ
คือยังไงอ่ะเราต้องไปหาชุด วันนี้เราต้องมีป้า บี เอ็ม เค เปลี่ยนชุดอ่ะอีกรอบหนึ่ง
อีกแล้วเหรอมันไม่มีแล้วนะ
สี่ทุ่มไหม
กำลังไปนะคะ
พี่กุหลาบหนูอยู่ตรงไดมอนด์
โอเค
กุหลาบกุหลาบพี่ไปหาหมอก่อน อุ้ยคือแอดมินดึงให้อ่ะแต่ว่าไม่ให้เลือดอ่ะ
เป็นจุดจบเรา
ทำคลิปไปเรื่อยไปเปื่อย
เกือบชนเขา
ลง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก
คือกุหลาบไปไหนตอนเนี้ย
หวังว่าลุงมาร์คจะใจอ่อน กับว่าใจอ่อนจักเถื่อ
ลืมค่ะ
กุหลาบหน่วงไหมกุหลาบรู้สึกหน่วง
หน่วงหน่วงมากตอนเนี้ย
แต่เงินเพิ่นจะมันมันยากมันซา
ทำไมพี่หน่วงวะ
เอฟ
เหมือนกันอะ
พี เอสหนูวิ่งห้าสิบหกเองอะตอนเนี้ย
ทำไมวะ
โอ้
ของพี่ก็หน่วงอาจจะไม่ได้เซิร์ฟ
หนูว่ามัน
น่าจะเปลี่ยนสคริปต์น่าจะเปลี่ยนสคริปต์มาใหม่อืมอืม
สคริปต์ใหม่
น่าจะเปลี่ยนหลายอย่างเลย
เนี่ยเป็นละ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ทุกคนดู frame rate หนูดิ พี่โดนหน่อยจริงๆนะ
มันหน่วง คือก็ทำทนทนเล่นไปก่อนไปทนเล่นไปก่อน
โอ้โหคนวิ่งห้าสิบ frame rate เอาไงอะ frame rate วิ่งห้าสิบเองอะ
อย่าไปเลเวลล่าง จะคอยแบบ
ดูเอาดูเอาค่ะ โอ้โห ไอ้เชี่ย ทุกคนเกินไปปะ แป๊บนึงนะคะ
นี่อยู่อยู่ในดิสอยู่ในดิสอยู่
เอาปิดให้หนูปิดไมค์โอเค
เอาไงจะออกคือจะออกดิสไหมหรือยังไง
อ๋อโอเคก็ไม่เจอกันในเมือง
อ๋อเจอกันในเมืองไหม
ได้แล้ว
งั้นแต่พี่อยู่ในดิสดิสนะแต่ว่าแค่ปิดหู
โอเคเอามา
เจอกันนะพี่เบนโตเจอกันนะพี่สเนป
เจอนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
กินแล้วก็นอน
ง่วง
ไม่อ้วนจะไปไหน
หมอครับฉีดยาครับ
มาเวลเหรอ อ๋อปาโอลิเวอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเลเวอร์ นี่ไปทำอะไรอ่ะ
มาฉีดยา
จะมา
ไม่รถถังเหรอ ตาม ไม่รถถัง
อ๋อไม่รู้ตอนที่ไปฟาร์มเมื่อตอนนั้นอะนะ
ไม่รถถัง ใช่ที่รถถังมาเอาแล้ว
ก่อน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ไปเปลี่ยนผมใหม่คือจอสระอึ้ง
ได้เดี๋ยวหนูกลับไปกินเลยพี่วิทย์มาหรือยังคะ
เอาเหรอ
มิดมาแล้วนะ
ครับ
นี่แบบเป็นของฉีดยา
นี่หนูเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไอวี่แล้วเรียบร้อย ตรงตามบัตรประชาชน
เพนกวินแป๊บนึงนะขอบ
อ่า
เปลี่ยนเบอร์แล้วทุกคน
ขอบชื่อไลน์
ไม่หนึ่งเบอร์อะไร
สองเจ็ด
อะไรนะ
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ซี ที ยู
เปลี่ยนชื่อมีค่าเปลี่ยนปะ
ไม่พี่จูเปลี่ยนแค่นี้ หนูเปลี่ยนในเนี้ยให้แบบในเอ่อเขาเรียกอะไรนะในเอ่อ FiveM อะให้ตรงเฉยๆไม่ภาพเป็นอย่างนี้ที่เรา
ว่าตอนที่ตายอยู่แล้ว
ชุดไหน ก็ชุดเดิมไหม
ไปไป ว่าไงเพนกวิน
มีใครหน่วงไหม
อ้าวไม่ไรเลย
แค่ของ
No.
มันเช็คยังไงอ่ะ
ฉีดยาค่ะ
ครับนี่ก็
ต้องบูทไหมอ่ะ
เอาไว้สำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ
หมอคะหมอคะ
หมอน่าจะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะคะ